สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนผมพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอสมเด็จสิพาทุกคนมา เที่ยวคาเฟ่ อยู่อันปลาย ปลายยังนะ
ไปตะวัน
ปลายปลายตะวันครับผม เขาบอกว่าสวยสวยสวยครับพ่อแม่พี่น้อง ไปไปรับชมนำกันพุ่นละครับว่าสิ มีหยังแน่เห็นหยังแน่ครับนี่อู้เจ็ดแน่ๆกับกาฬสินธุ์กับแม่นพุ่นละครับ ไดโนเสาร์
อือหือโอเค
<laughs> ไปพ่อแม่พี่น้อง เจอกันครับ
มันเป็นห้องห้องของพักหรือเปล่าพ่อ
ฝั่งทางนี้จะเป็นซุ้มเป็นซุ้มเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ตากอากาศ มีอาหาร มีที่พักหลายๆอย่างครับ เป็นปลายตะวัน ชื่อเพิ่นอยู่อั่น จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อยู่อำเภอหยังก็พ่อ
อำอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอสมเด็จ ใช่ อู้
เช็คอินเข้ามาได้เลยครับ
นี่ ปลาหาเลยนี่
อยู่ปลายตะวัน
ธรรมชาติมากเนี่ยมีทั้งปลา
เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นเก็บบัตรนำเด้อครับ สามสิบบาท
เดี๋ยวให้ดูบัตร
รักษาทุกโรค
มันจะมีค่าค่าค่าเข้านะคะ คนละสามสิบไม่ใช่ละบาท แต่ว่าบัตรใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารได้ เอาง่ายๆค่าบำรุงสถานที่แหละเนาะ
แม่นครับนี่
แต่เป็นบัตร
ค่าบำรุงสถานที่เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้คนเยี่ยมชม่
แม น
พักผ่อนไปได้เลยครับ
อยู่อยู่ส่วนมากอยู่ข้างใต้หลังนั้นพอดีค่ะ
ค่ะ มาค่ะ อันนี้ก็จะเต็มสู่สุ่มเลยนะคะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เพิ่นก็สิมามาเที่ยวกันหลาย หาหม้องพักผ่อนเนาะเอาง่ายๆหม้องนี้ก็เป็นหม้องพักผ่อนได้ดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง อืม บรรยากาศดีดี นี่ค่ะ สุ่มก็หลายหลายอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าคนเต็มคนเต็มเกือบเบิดซุหม้องเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกซุ้มหนึ่ง นี่ก็จะเป็นข้างบน อันนี้เราก็สิขึ้นไปหม้องกินข้าวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหม้องหนึ่ง บรรยากาศดีหลายค่ะพี่น้อง ผู้ใดได้มาทางกาฬสินธุ์ก็แวะมากินได้นะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศกันเด้อค่ะ สวยงามมาก ไผได้มาทางกาฬสินธุ์แวะได้เด้อค่ะ ไปไปหาหม้องกินข้าวเรา ข้างหลังก็จะมีอีกนะคะ โอเค ไปสั่งอาหารกันค่ะ
ไป
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ถ่ายอาหารให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าแซ่บแซ่บ <laughs> เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ ทางพู้นก็สิ คือเอาง่ายง่ายเป็นไอ้คาเฟที่แบบใหญ่แรงพี่น้อง
แม่นครับ แบบเป็น
ใหญ่อีหลี
คาเฟมีเทิงกาแฟมีเทิงอาหารครับพี่น้อง
แม่นค่ะ หม้องนั่งก็หลาย เหลือเฟือเลย หม้องถ่ายรูปแฮ่งหลายพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวสิพาย่าง
นี่ล่ะครับ เดี๋ยวเราสิย่างไปทางพู้นครับ มื้อนี้ขอให้นางเอกออกช่องเด้อครับ พระเอกบ่ค่อยออกมื้อนี้
อันขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ
อันนี้เราจะย่างสะพานลอยฟ้าครับ โอ้ย แบบสวย
งามแรง มีดอกกระเจียว มีดอกกระเจียว นั่งดีดีเด้อค่ะนี่เด้อ
ไปทีละคนนะครับ เดี๋ยวให้น้องกิ๊กเพิ่นย่างไปก่อนครับ มันอันตราย
ไปค่ะ เราสิไปเบิ่งน้ำตกกัน ก็สิมีน้ำตกมีไดโนเสาร์ บรรยากาศงาม อา พาย่างไปเบิ่ง เมืองปลายตะวัน
โซนที่เป็นหลังนี้จะเป็นอาหารเด้อครับ แต่ตรงนี้จะเป็นที่เราย่างเล่น แบบย่างชมวิวก็จะมีนาข้าวมีต้นไม้ โอ้สวยงามมากครับ
น้ำขยับ เดี๋ยวตอนข้าวมันโตเนาะมันจะสวย เอามามาถ่ายนั้น เอาถ่ายรูปให้แหน่
จะเป็นบรรยากาศเงียบๆของเราสองคน บ่ค่อยได้เว้าปานใดเนาะครับเนาะแบบ เรามาสถานที่คนหลายๆก็ อยากให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆที่เรา
แม่นค่ะพี่น้อง
พามานี่ล่ะก็เลยบ่ค่อยได้เว้า <laughs> นี่นะครับเป็น
อยากให้พี่น้องเห็นเป็นแนวใดงามงามจ้ะพี่น้อง
แม่น
พอได้มากะมาแวะเด้ออยู่กาฬสินธุ์พี่น้อง
แม่นไปย่างมาทางนี้
ค่ะพิมพ์ว่าพิมพ์ว่าอัน คาเฟ่ปลายตะวันก็ได้ค่ะ
แม่นครับ
คาเฟ่ปลายตะวันก็สิก็สิขึ้น
ก็สวยงามครับเราก็ได้เพิ่งมาเห็นครั้งแรกคือกันล่ะ
อืม ตอนแรกว่าแต่ว่าแต่คาเฟ่น้อยน้อย
ก็มักก็ชอบ มามาเบิ่งน้ำตกนะพาทุกคนมาเบิ่งน้ำตกครับ โอ้แดดร้อนแน่ครับ นี่ อันข้างหลังเราจะเป็นน้ำตก
สิเอามุมไหน เออเอาเอาเอา
เป็นจั่งใดครับ ทุกคนสวยงามบ่ครับ นี่ก็แม่นคาเฟ่ปลายตะวันครับผมอยู่ไอ้อำเภอสมเด็จของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผู้ใดก็แวะมาทางนี้ก็มาเยี่ยมมาชมได้ครับ
แม่น
สวยงามมากอีหลีครับ
แนะนำค่ะพี่น้อง
แม่นแนะนำเลยครับตัวนี้
บ่เคยบ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้ <chuckles>
หนึ่ง อาหารสองกาแฟแล้วก็สถานที่ต่างๆ แต่ว่าเพิ่นก็สิมีค่าบัตรเก็บแหน่ผู้ละสามสิบบาท แต่ว่าก็เอามาเป็นส่วนลดได้ครับ แวะมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับทุกคนได้พาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศแล้วก็สิได้ อำลงอำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วครับ ผู้ใดอยากมาก็แวะมาเยี่ยมมาชมได้ครับ สถานที่นี้ก็แม่นปลายตะวันอยู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมก็ได้มีโอกาสแล้วครับ ได้พาน้องกิ๊กวันหยุดมาเยี่ยมมาเลาะมาหาสถานสถานที่ต่างๆนะครับ อยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นากะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิเบื่อเนาะครับเนาะ
<laughs> เป็นบรรยากาศการมื้อนี้ก็มาแนะนำเออคาเฟ่นามาของกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้องค่ะจังใดไผได้มาทางนี้อย่าลืมแวะเด้อบอกเลยว่าบ่เสียใจแน่นอน
แม่นครับ แม่นครับผม
อืมจ้ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ไป ครับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
จ้า
Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ TamUbon คนสีเกตทำคลิปใหม่ๆในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องลาละครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ